อุ๊ย
อุ๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคน
น้องตอยค่ะ
อจอครับ ในรายการสีสังวาน
สีสังวานคิด
อี พี สาม
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้โรงเรียนของเรามีกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ดอกเตอร์สันติรือชัย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมของเราในวันนี้มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย มีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
กิจกรรมในช่วงเช้านะครับ เป็นกิจกรรมประกวดตัวละครในวรรณคดี ต่อมานะครับก็มีกิจกรรมเข้าฐานการเรียนรู้ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ฐานครับ ได้แก่ประวัติวันภาษาไทย การอ่านทำนองเสนาะ คำสุภาษิตคำพังเพย คำราชาศัพท์ครับ และในช่วงบ่ายนะครับ ก็มีกิจกรรมการละเล่น ได้แก่ นั่งใบ้เดินบอด กินลำบาก และหลังจากกิจกรรมเหล่านี้ยังมีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะด้วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันภาษาไทยของโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น
อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้ช่องศรีสังวาลย์สร้างสื่อ
กด Subscribe